Oh, hey.
Hello, hello in Thai.
Wait. What was, what was it?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบกลับมาอยู่ห้องแล้วนะ คือตอนแรกอะ่ะก็คือนอนด้านนอกกับลูก host ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมไปนอนแบบด้านนอกห้อง คือปกติแล้วอะ host family เราก็คือแบบนอนด้านบนหมดเลย จะมีแค่เราที่นอนข้างล่างคนเดียวก็คือแบบเออมันมีห้องเดียวนั่นแหละ ก็คือแบบเราก็นอนข้างล่างคนเดียว ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็คือแบบแอร์มันเสียทุกคน คือเสียแค่ด้านบนเลยนะ ก็เลยแบบงงไม่รู้เหมือนกันคือเสียแต่แค่ด้านบน แล้วคือแบบทำยังไงคือทุกคนก็คือต้องย้ายมาอยู่ข้างล่างเพราะด้านบนก็คือแบบร้อนมาก แล้วคือนี่ก็ไม่รู้เลยนะว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ ทุกคนก็เลยย้ายมานอนข้างล่างที่นี้เราก็เลยให้ host mom กับ host dad อะมานอนในห้องนี้ คือแบบถ้าให้เขาไปนอนข้างนอกก็แปลกๆป่ะทุกคน เออ ทีนี้เราก็เลยไปนอนด้านนอก แล้วคือลูก host อะมีทั้งหมด คือที่จริงมีทั้งหมดห้าคน แต่ว่าอีกสองคนอะย้ายออกไปอยู่ข้างนอกแบบไปใช้ชีวิตแบบมีแฟนแล้วมีลูกแล้วอะไรประมาณนี้นะ แล้วแต่คือในบ้านนะก็คือแบบมีลูกอีกสามคน ถ้ารวมเราก็คือเป็นสี่และคือโซฟา มันมีแค่สามเพราะมันต้องมีคนหนึ่งที่นอนพื้น เราก็เลยแบบเอออะไรก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบเออนอนพื้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็คิดว่าแบบจะปวดหลังนะ แต่ก็แบบเออก็นอนได้อะ <laughs> คือแบบเหมือน host เขาก็น่าจะเกรงใจเราอะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเห็นเรานอนพื้นอะไรอย่างงี้มั้ง คือเขาก็นอนไปแบบประมาณสองวันมั้งวันสองวันอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ดีก็มาบอกเราว่าแบบเออเนี่ยคุณกลับมานอนห้องนะ เดี๋ยวฉันจะไปนอนข้างบนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราก็คิดอยู่ในใจอยู่แล้วเว้ยว่าแบบนอนไม่ได้หรอกคือมันแบบอากาศมันร้อนนะคือมันเหมือนไทยอะทุกคนงงปะแล้วแบบไม่มีพัดลมไม่มีอะไรเลยจะนอนได้ยังไงฉันก็เลยแบบ อืมเขาคงนอนไม่ได้หรอก เราก็เลยแบบไม่ได้มานอนห้องนี้นะ ก็เลยแบบไปนอนข้างนอกเหมือนเดิมแล้วแบบห้องนี้ก็คือแบบไม่มีใครนอน อ่ะ ทีนี้สรุปก็คือตีสามตีสี่คือเราตื่นมาใช่ปะ ทีนี้พอเราตื่นมาเราก็เลยแบบตอนนั้นจะจะตื่นตีสี่มั้งก็ไม่รู้ว่าก็แบบตื่นแบบนั่นแหละ ทุกคนก็เลยแบบจะมาเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างงี้นิดหน่อยคือแบบเปิดเข้ามาสรุปคือเขาก็มานอนห้องนี้นะทุกคนเขาคือแบบมันร้อนอะทุกคน เออ แล้วทีนี้คือแบบเราก็นอนไปประมาณแบบสามวันมั้งนั่นแหละนอนด้านนอกไปประมาณสามวัน แล้วก็เพิ่งจะเมื่อวานอะก็คือเขาบอกว่าเออให้เรากลับมานอนห้องนี้ เพราะว่าเขาอะไปซื้อพัดลมมาแล้ว เออ นั่นแหละทุกคนก็เลยแบบได้มานอนห้องนี้นั่นเอง คือวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ลืมไปเลยว่าต้องพูดเบาๆเพราะว่าลูก host เขาอะนอนอยู่ด้านนอกนะ ก็คือเขายังไม่ตื่นกันเมื่อคืนนะคือเขานอนกันดึกมาก ดึกเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่านอนกันตีอะไร แต่คือแบบเขาก็ชวนเราดูหนังใช่ปะแต่คือแบบเที่ยงคืนเราก็แบบไม่ไหวแล้วว่าคือมันง่วงอะทุกคน โอ้เดี๋ยวเราจะมาแบบรีวิวเรื่องโรงเรียนให้ฟังละกัน คือวันนี้วันเสาร์ใช่ปะเออเราอะเพิ่งไปสองวันก็คือวันพฤหัสเป็นวันแรกแล้วก็วันศุกร์วันที่สอง คือวันพฤหัสอะก็คือแบบ อืมไม่ค่อย happy เท่าไหร่ก็แบบเฉยๆอะทุกคนแบบอาจจะแบบคือถามว่าเอาจริงคือมันแบบไม่ค่อยสนุกเพราะว่าอะไรคือเขาว่าจะพูดแบบกฎในห้องอะไรเงี้ยซึ่งฉันก็คือแบบฟังไม่รู้เรื่องเลยจ้าแบบเขาก็พูดพูดแต่เราก็แบบไม่ค่อย get เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็วันแรกก็คือแบบก็ยังหาเพื่อนยากอยู่นะแบบไปกินข้าวหรืออะไรอย่างนี้แต่ก็ก็โอเคอย่างน้อยก็แบบมีเพื่อนบางคลาสอะทุกคนแต่ว่าบางคลาสก็เงียบนะทุกคนเพราะแบบบางครั้งเราชวนเขาคุยแต่แบบเขาก็แบบอาจจะแบบไม่ได้อยากคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคือเขาก็มีกลุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบบางคนที่แบบเราไปนั่งด้วยเขามีกลุ่มบางครั้งเขาก็อยากคุยกับเราอะไรเงี้ยทุกคนงงปะเออมันแล้วแต่แบบบางคนด้วยคือแบบถ้าเขาไม่อยากคุยกับเราเราก็แบบอืมไม่เป็นไรอะไรเงี้ยพอมาวันที่สองวันที่สองก็คือแบบดีก็คือแบบคือเหมือนคาบแรกอะคือแบบเราชวนเพื่อนคุยเพื่อนก็แบบเออคุยกับเราอะไรเงี้ยคือแบบเขาก็แบบอยากรู้เกี่ยวกับเราเหมือนกันอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเออ happy นะคือเหมือนแบบเริ่มวันที่ดีอะคาบอื่นๆในแบบต่อไปก็รู้สึกว่า happy นะก็แบบมีเพื่อนแบบถึงอาจจะยังไม่ได้สนิทขนาดนั้นแต่ก็แบบดีนะทุกคนก็รู้สึกว่าชอบแล้วแบบลูกโฮสก็คือแบบดีแบบดีทุกคนเลยอะแบบเขาแบบดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยคือแบบดีมากโคตรชอบอะทุกคน